สวัสดีมิแรนดา วันนี้เป็นวันที่สดชื่นใช่ไหม นั่นมันเสียงอะไร เธอได้ยินไหม
Don't
ดูเหมือนมันจะมาจากหินตรงนั้น โอ้ไม่ ดูเหมือนเธอจะติดอยู่ตรงนั้น มิแรนดา บางทีอาจจะมีใครอยู่แถวๆนี้ที่สามารถช่วยได้ สวัสดีไมโล สวัสดีมิด มิแรนดาติดอยู่กับหินแปลกประหลาดในป่า สวัสดีแมฟเวอริกกำลังทดสอบลมในยางอยู่เหรอ มิแรนดาต้องการความช่วยเหลือแมฟเวริก
Aha. Wow.
สวัสดีไมค์
Baba, Balabu.
มิแรนดาเข้าไปใกล้หินและติดอยู่ ช่วยหน่อยได้ไหม เยี่ยมไปกันเถอะ ถอยออกไป ถ้านายเข้าไปใกล้เกินไป นายอาจจะติดเหมือนกับมิแรนดา นายกำลังเถียงกันว่าใครควรจะใช้เครนดึงมิแรนดางั้นเหรอ นายกำลังจะทายหัวก้อย
Oh.
มันไม่เหมือนที่วางแผนไว้ใช่ไหม
Oh.
อย่านะไมโล แมวริกมาแล้ว และเขาพาไม้มาด้วย
Minama.
Anbo bibi lili mali babo lili mali babo
Mama.
ไม้แข็งแรงพอที่จะดึงพวกเธอทั้งหมดออกมาจากหินแต่คราดของเขาก็เป็นโลหะเราต้องรวมหัวกันคิดหาทางแก้ไข
Mama, pata. For you.
เห็นภาพเลยไมโล
Oh.
Hmm.
Yee! Huh? Barabu.
ไมเราต้องใช้คราดของนายผลักมิแรนดาและไมโลออกจากหินแต่ก่อนอื่นเราต้องหาวิธีการก่อน เราต้องหาทางที่แน่ใจว่านายจะไม่ติดด้วยเหมือนกัน
Ha.
รอแป๊บหนึ่งนะนั่นมันกระดาษฟอยล์อลูมิเนียมใช่ไหม
Oh.
อลูมิเนียมไม่ติดกับแม่เหล็ก ถ้าเกิดเราห่อคราดของไม้ด้วยกระดาษฟอยล์อลูมิเนียมและใช้มันผลักพวกเธอออกจากหินล่ะ
Down.
Hey, Ray.
Hmm? Oh.
Hey.
ควรทำแบบนั้นนะไม้ทำไมไม่เข้าไปข้างหลังมิแรนดาและไมโลและดันเขาออกจากหินล่ะ
Yamao. Yamao. Yara.
Oh.
Yamao.
Ho ho.
มันได้ผล
Oh. Hey.
Hey hey.
Ha.
นี่เหรียญของนายไมโล
Oh ho ho.
Ha ha ha.
พวกเธอถูกช่วยเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีดวงอาทิตย์
Ha.
Oh.
กำลังจะตกเดี๋ยวก็มืดแล้ว ขอให้สนุกยามบ่ายนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีไม้ท่าเรือใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วนะ
Hey. Ah.
เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ ไฟไหม้
Hello.
เราต้องการความช่วยเหลือ
Hey. Uh-huh.
แมฟริกช่วยด้วยไฟกำลังไหม้เกาะมาเร็ว
Hmm. Ah.
มันกำลังลามไปทั่วและไม้ติดอยู่ในนั้นไปกันเถอะ
Hey.
Hey-ho.
Balabu.
แม็กซ์มีไฟไหม้บนเกาะ นายมาช่วยดับไฟหน่อยได้ไหม
Ah. Aw.
เฮ้ยดูสินั่นเมีย
Hey. Woohoo. Ooh.
เมียเราต้องการความช่วยเหลือเธอพาแม็กซ์ไปที่เกาะหน่อยได้ไหม
Uh-oh.
Mama, pata. Uh-huh.
เยี่ยมเลยทำได้ดีมากเมีย
Hey.
เร็วเข้าอย่าเสียเวลา
Oh.
Ah. Ah. Belena?
Ha.
Hey.
Huh?
Hey-ho.
เร็วเข้าทุกคน
Uh-huh.
โอ้ไม่สายดูด
Huh? Ah.
Mandaki,
Ah, no.
บินขึ้นเมีย
Oh. Oh.
โอ้แย่แล้ว
Badibadaba, ba.
Hmm.
Ba-da.
Ooh.
ดึงแม็กซ์
Hey. Huh. Oh.
Mama, Minama.
Badibu, Okana.
โอ้ทำได้ดีมากทุกคน
Hey.
Minama, Ilala.
โอเคคราวนี้รีบดับไฟกันเถอะ
Hey.
รีบกันหน่อย
Badibu, Okana, Akona. Badibadra, Ba, O.
Hmm. Ha. Hey.
Manaki, Manamo, O.
Mama, Minama.
ใช้ท่อดับเพลิงนายเลยแม็กซ์
Badina, Mama.
เยี่ยมมากเลยเมีย
Ooh.
เทน้ำจากในถังเลย
Yoo-hoo.
สำเร็จไฟดับแล้ว
Hey. Za.
Babi Badra, Ma, Mo, Ha, Babi.
What?
ทำได้ดีมากเลยวันนี้นายช่วยเกาะนี้เอาไว้และท่าเรือก็ดูดีด้วยเหมือนกันนะไม้
Ah.
เจอกันคราวหน้านะเพื่อนๆ
Nada.
Yoo-hoo. Akirahu.